ของจริง ได้วันนี้แล้วที่หนึ่งเป็นตัวใส่บอกที่ใส่แล้วที่หนึ่ง เจ้าตัวจะให้เพื่อเลยเลย แม่มันหายากแท้อันเรียกสองตัวที่ช่วย นั่นว่าสั่น
ครับ
เพื่อกาบอกเลยคนสองตัว แต่ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งนี่หายากที่สุด
ครับ
จะวันนี้จะที่ตัวใส่ เขาคือซื้อดอกไปกันซื้อดอกถือก็สิได้ เนาะ
ครับเออ
แล้วที่มีอยู่ของจริงมีอยู่ตัวเดียวของแท้มีเรียกเทียมแม่นบ่
ครับ
มีสามรางวัล
ครับ
ไปตกอยู่เนาะวนมาตกจังหวัดอุดรนี่
เออ
ไอ้ชื่อต้องเคยเทียเนี่ยอย่าส่งไปทั่วไหล
เออ
แต่ว่าเลขสองตัวของที่ซื้อถือว่า
ครับ
ได้สั่งเนอะครับบอก เท่านี้ตัว
ครับ
นี่ขายไหมล่ะ
ครับ
รางวัลที่รางวัลสองตัวมันหลายเลย
เออ
เป็น ล้านล้านตัว
ว่า
เป็นล้านบ่ได้เลขสองตัว
ว่า
บ่ว่าจะล้านครบชาวคนชื่อถือ
ไอ้ไอ้พ่อสั่งสีสันหยิบลอตเตอรี่ให้ลูกจักใบแหน่มักตัวใด
บ่บ่บ่มันสิหยุดมันสิดัง
บ่ บ่
แต่ว่านี่ เลขท้ายสองตัวเลี้ยงที่ไปเห็นนี่กองเออยู่เรียบเดียวไม่ไปหยิบของเรา
เออ เออ เออ
เมื่อนั้นแม่ เอาเรื่องไว้พอไหมล่ะ
ครับ
หยิบบ่รถพะนะพ่อก็บ่กล้าหวัง
เออ
เลขท้ายสองตัวหยิบบ่ใช่นี่บ่รู้บ่อยาก
เออ
ไม่เปล่าของมัน มันสิเสียเกียรติเนาะ นั่นบ่
จ้ะ
มีเลขท้ายสองตัวมันเต็มมีเลยแต่ว่ามันถึงหายาก
ครับ
แม่นบ่
ครับ
นายกมึง ผู้ขาเนี่ยบ่ได้สอนคนเล่น เล่นหวยเล่นเบอร์หรอก ผู้เพิ่นบ่เคยถือเพิ่นอยากได้ แต่ว่าผู้ขาบอกถือทุกงวดแม่นบ่
ครับ
เท่านี้แหล้ว
อืม
ที่ตัวฉันเนี่ย
มื้อนี้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะแม่ วันที่สิบบ่
ที่สิบ
บอกที่ทุกงวดแล้ววันที่หนึ่งแล้วเลขท้ายสองตัวหมดแล้วไปเห็นอยู่นี่เขาบ่เอา
มื้อมื้อนี้วันที่
บ่ไปหยิบให้ดอก
มื้อนี้วันที่สิบบ่
จ้ะวันที่สิบ
แล้ววันที่หนึ่งที่มันหายากหลาย
โอ้ยอีกสองมื้อพุ่นตัวนี้ได้ถ่ายอีกสองมื้อผมก็สิได้เลข
แล้ววันที่หนึ่งก็มีเดี๋ยวที่บอกวันที่หนึ่ง
ครับ
แต่ที่ตัวกำเภอได้จังหมดได้ก็มี
บ่
แต่ที่เป็นตัวกำเภอได้จังมีแท้ๆรางวัลที่หนึ่งสามรางวัลพุ่นล่ะ
ครับ
รางวัลแท้
ครับ
รางวัลเทียมอีกสองแม่นบ่
ครับ
อ๋อเดี๋ยวให้จะดี ผู้ข่าวบอกชื่อเลขรัฐบาล
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
อันเลขท้ายสองถูกของที่สุย ที่มันนี่ก็ได้ เอาละสำบ่บ่ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แล้ววันที่หนึ่งมันนานยาก
อืม
เอาไว้ใจดีต่อ อย่าให้บ่หลอนได้บ่มัน
บ่แม่นในบ่กอก
มันไม่ประกอบ เอา เสียเสียแล้ว กล้าขายบ่
อืม
ยันบ่กล้า เด้อ
จ้า
กันได้บ่
ครับ
ได้
สิตัวสัมภาษณ์ แต่มันลำที่หนึ่งมันบ่มีดอกเรื่องบางแล้ว
ครับ
แจ้งสิตรงเพื่อใด
เรื่องนี้บ่มีบ่
คันเรียกสายสองตัวหาเอาเรื่องขี่ม้าก็ได้ เนาะ บ่เอานี่นี่ก็ได้ตรงนี้แหละแต่ว่าอย่าไปหาหยิบบ่ มันสิเสียเกียรติ เลขสายสองตัวเหลือไปกองอีหลี
อืม
บ่
ค่อยๆจะเอามือเดียวแขนๆเนาะพอเนาะ
เอามือเดียวแค่แค่ บ่มีดอกมันสิหนึ่งอันอีหลี เราคือประมาทเนาะ แม่นบ่ล่ะ
แม่
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ให้ใจ ให้ใจด้วย สามตัวเลขท้ายสามตัวมันจึงที่บอก
เอาเรื่องขอขอทานี่นะ
ได้แล้ว
เก็ตไหมถ้างุมปาก
ถูกทุกงวด ได้ยินบ่เนี่ย
ครับ
หูบ่มีบ่
อืม
ปิดปุ่นเด้อ บอกเลขไปลักเลขอ่ะ บ่กล้าหรอก บ่กล้าดอกบ่ โอ้ยบ่ได้ยินนี่บ่ บ่กล้าหรอก เราขอคือเก่า ได้ยินบ่
ได้ยินค่ะ
นี่ล่ะมันสิประกอบ มันมีหรอมันสินี่ ที่หัวใจดิน บอกถูกต้อง ที่หัวใจดิน เอารถไป ได้ยินบ่ล่ะ
ได้ยินค่ะ
ปาโธ่เจ็ดสิบงวดแปดสิบงวดบ่พลาดเคยมีบ่มนุษย์แหมเรียกไม่มาด้วยกันก็ฮู้ เดี๋ยวจะมันนอนอากลากมัดข้อหันหมดมึงก็ออกมา
อืม
เรียกมันมาด้วยกันเงืดบ่ มัดข้อสุดนอนอยู่นี่ โอ้ยคือปวดคือเหลือ เอาละ จบ มันก็
งวดนี้มั่นใจหลายไปเลยพองวดนี้
ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
อืม บ่รักไป
งวดนี้มั่นใจก็สูงวดอีก
มันนี้กันล่ะ
บ่
อืม เมื่อวานเอารถที่เรียนมาหยิบบ่ซะหยิบบ่ซะล้อเรียกเขาแหมบ่เอา
อืม
ไม่ซื้อดอกพะนะ
อืม
บ่มันสิเสียศูนย์ลูกค้ากู เขาสิซื้อได้จังได๋บอก
อืม
ย่านจะบ่กล้า
เอาเอาง่ายๆว่าลงลงทุนบ่หยิบฮอดลอตเตอรี่ย่านคนฮู้
ยังงู
ก่อนมื้อก่อนมื้อปล่อย
ยิบบ่รถอีพอยิบบ่รถอีพอเพียค่าเพีย
อืม
สามคน เอามายิบบ่รถเดี๋ยวได้เสียบ่กล้ายิบแล้วมันสิเสียลูกค้าเจ้าของ
ครับผม
แม่นบ่
โอ้สิเสียวี
ยิบไปแล้วถ้ายิบไปมันยิบไป
ไอ พี
โอ้ยลูกค้ากูสิซื้อใส่ต่อไป
โอ้เปลี่ยนสั้น
เขาก็มีหัวกัน
ครับผมโอ้
ย่านลูกค้าซื้อบ่ได้
ย่าน ย่านเสีย วี ไอ พี เนาะพ่อเนาะ
จักแล้ว
เออ
เดียวไปเนี่ยเขาซื้อเลขห้องตัวละล้าน เนี่ย เขาสามารถซื้อเลขห้องตัวละล้านก็ซื้อกันเข้าใจไหม ตัวละล้านก็ซื้อเลขห้องมีขายไหมล่ะ บ่มี กล้าอยู่บ่ กล้าแล้วไงเสียเงินล้านเนี่ยเขา เนาะเอาละไปคุยกัน นี่นี่ที่ กล้าบ่ขายตัวละล้านเคยเชื่อเรียกใครกล้าอยู่บ่ แต่ว่าให้เงินก็ได้ ยังไม่ขี่กวงกันแม่
อืม
เจ้าจะได้เสียตึกก็ได้
อืม
นะจะไว้ ได้ยินบ่
ครับ
เคยซื้อตัวละล้านเรียกใคร กล้าอยู่บ่ เอาละพ่อ เนาะล่ะ นี่มาหลอกขายเอาหลอกเรียกเขาตอน บ่เอา ไอ้พี่วะ ไปยิบพี่พอบ่ให้ซื้อหรอกโอ้ยบ่เสียงัวเปลี่ยลูกค้าก็ต้อง ต้องบ่หลายมันสิเสียงัวเขาเนี่ยมาหลอกเรียกเขาตัว
อีพ่อก็ค่าสัจจะไว้อีหลีตัวนี้เนาะ
จัดจะ
ให้ว่า บ่ยอมปล่อย
บ่ปล่อย
คันบ่ฮอดมื้อ
ตัวที่หูยังเคลียร์อยู่แต่ว่ามาเน้นก็กองมือนั่น
บ่
บอกเดียวเรียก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 วิ่งก็บอก
ครับ
เรียกวิ่งก็จะบอก วิ่งมาน้อยๆบาทนึงได้สามไอ้มหาสื่อหัวเที่ยวล้านนึงได้สามล้านบ่เอา บ่เอา เรียกวิ่งเลย
อืมเลข
เรียกวิ่งนี่ไม่มีสามตัวบอกหน่วยสิบถือวัด
อืม
หน่วยสิบมาร้อยถือแต่ว่ามันเสียงูเขา
ครับ
เนาะ
แล้วก็ถ้าปล่อยมื้อเดียวพุ่นล่ะพ่อ
เสียวเก่งๆนะ
เออ
มันจะได้การเนาะ
หาศูนย์
ได้ยินบ่
ค่ะ
โอเค
อืม
โอเคก็คนละมึงหน่อย
โอเคโอเค
ตาทันสมัยแล้วตา ตาโอเคแล้วไป go inter แล้วตา
แจ้งไปหูตา แจ้งแล้วบ่ จะบอก หูตาคือจะแจ้งนั่นนะ สาธุเด้อผู้ขาอุนุนายกเด้อที่ได้รัฐบาล บ่ได้แนะนำคนเลยกลับมานั้นอย่ามาจับผู้ขาเจ้ามือก็อย่าสั่ง เนาะอันนี้เป็นของเล่นกันม่วนกุบ บ่ได้รู้เลยเล่นบ่ใช่ว่าจอมคนปอคนสลิปบ่ละเลี้ยงเรียกผู้เนี่ย ว่ามันเล่นทำไมเจ้าก่อนไม่เรียกเจ็ดตัวแปดตัวอยู่นี่ลดลงหกตัวข้างในหน่วยสี่หมื่นแสนล้าน หลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบหมื่นแสน
อืม
เขาสลับเอานี่รางวัลที่หนึ่งเขาบอกตัวไปเนี่ย สลับถือว่าแต่ว่าเขาบอกหน่วยสิบถือ ที่เขียนไปรางวัลที่หนึ่งนี่น่ะชัดๆเลยล่ะ แต่ว่ามันหายากที่มันสิบอกอำเภอได้ก็ไม่รู้ตำบลจังหวัดได้ไม่รู้ มันหายากแท้รางวัลที่หนึ่งของแท้เนาะ แม่นบ่ใช่ไหมล่ะรางวัลที่มีสามรางวัลรางวัลแท้ รางวัลใกล้เคียงสองอัน
อืม
นั่นน่ะ มันหายากแท้สองคำเนี่ย แต่ว่างวดนี้เจ้าจะไปอยู่อำเภอได้ไม่รู้ คนเก็บขยะถือก็มีได้ล่ะ คนขายป่าถือเตะป่าความเรื่องเดียว นางพยาบาลก็ถือ คนขอทานก็ถือ เขาไปซื้อใบเดียวก็ถือแล้วถือแล้วจะดวงไป
วันนี้ลูกสิบ่ถือบ่น้องวันนี้เนาะตาเอ้ย
คุ้มที่เป็นสีที่ไม่ยากนะหกเจ็ดล้านสิบสองล้าน ไปซื้อใบเดียวก็ถือไม่ได้แล้วที่หนึ่งผู้สาธุผู้ขามหนาผู้เห็น ที่ไม่ใส่มัน ที่ว่าเลขแค่สองตัว โอ้ยขี้มูละแม่นี่เลขถือมาไม่ไม่อยาก นี่ท้ายสอง เอาทั้งหลังซื้อไปเลยตัว จะเป่าไปโอ้ย เป็นจะสร้างที่ว่าที่สร้างให้ไปได้ซื้อ เนี่ยยังสิแล้ว เอฟเอียงก่อนพี่พี่ไล่
เอฟ ซี
เอฟซีสิ ไล่สิ บอกก็แบบมันจะเริ่มไปจิบรถที่นี่มันจะดังนี่ ที่พอหยิบออกแล้วเพราะว่าใครจะไปซื้อใส่เนี่ย ใจดินก็บอก เนี่ยบ่หลอนไหน เขาอยู่ซื้อใส่แม่ เนาะ
จ้ะ
ให้ใจดินซื้อน้องคน แม่นบ่ล่ะ ก็ปั่นกันที่ล่ะ แต่บอกเขาปั๊บ ดังทั่วอยู่แล้ว บ่ขายซ้ำเลขตัวนี้ซื้อซื้อใส่แม่เจ้าใจดินโอ้ยแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ เอาหาใจดินเนาะ เอาเดี๋ยวที่
วันนี้วันที่สิบแล้วค่ะ
ฮะ
วันนี้วันที่สิบ
ใช่ไหม อย่าไปบอกเขาไป เขาจะไม่ซื้อมัน เด็ก เลขท้ายสองตัวเอามือเขียนไงก็ได้ เนาะ มีแต่เลขท้ายสองตัวก็นี่เอาไปขายรถ มันบ่เลี้ยงแต่เราบ่เหยียบให้มัน เนาะ โอ้ได้แบบนี้เนี่ยแต่สีตาสา ไม่ว่า มันด้วยลำกัน ไปซื้อได้ได้ดีได้ดีซื้อ ซื้อไม่รู้ดอกถึง ซื้อร้อยหนึ่งเนี่ยพันเดียวไปไปซื้อหัวมัน สองพันเนาะ ว่า ลงร้อยหนึ่งก็ยังให้ เนาะ สิบสอง ร้อยหนึ่งได้จะได้มา สิบสองสองสี่ได้สองพันกว่าแล้ว ทำได้ดีเนาะ ลงทุนสองร้อยหนึ่งหาพันที่บ่ดีบ่ เจ๋งเจ๋ง บ่บ่ไปซื้อยังร้อยเดียวเลยเรื่องน้ำพันเนาะ มันเสียเงิน เอาชัดๆเลยเจอป่ะล่ะ ตัวละสิบสองบาท คนมีสิบสองบาทก็ซื้อได้พันหนึ่งไปซื้อยังร้อยบาทได้พันเดียวสิบสองบาทมีค่าแท้ เนาะ คนมาซื้อใครจะไปซื้อแม่นบ่ซั่น เฮ็ดมาก็ต้องขายที่เรามื้อนี้เฮ็ดมาก็ต้องคนกินที่เนาะ
ครับ
เอาเราไปตั้งไว้ป่านี่ห้าปีก็บ่ดอกก็มันคนกินเนาะ
อืมอืม
จังว่าจ้ะ
อืม
เนี่ยจะว่าชื่อเรียกหวยใต้ดินครับ
อืม
มาหาจับดอกจับแต่ปืน
เออ
ตามเห็นมาเด้
ครับ
ให้เขารวยแล้วเนี่ย นี่สิ ลงกันมาสร้างผู้ขาเด้อ ซื้อของ ซื้อของรัฐบาลเรียกก็ได้ คันว่าขายเอาไปแม่เอาไว้ก็ไม่ได้แต่ว่าให้หน่อยพวกเรามันเลขท้ายสองตัวให้หน่อยพวก
ครับ
ให้ยักหาหมื่นเถอะไป เดี๋ยวที่บอกแค่ชัดมัน
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะอย่างที่ตาทองสุขเพิ่นกะได้แจ้งข่าวข่าวนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาก็ได้รับทราบแล้วเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นจะปล่อยเทื่อเดียวค่ะ คือวันที่ สิบสองเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตัวนั้นแอดก็จะอัปเดตหรือว่าติดตามให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาคือเก่าอะค่ะ เดี๋ยววันที่สิบสองนะคะก็ค่อยติดตามเบิ่งนะคะว่าตาเพิ่นสิปล่อยตัวใดออกมานะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอจบคลิปไว้ก่อนนะคะก็ถ้าฟังถ้าติดตามนะคะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพ์พารวยเนาะค่ะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้รับชมรับฟังต่อๆไปข้างหน้านำเด้อค่ะเด้อก็คอยติดตามนะคะ วันที่ สิบสองเนาะค่ะเนาะว่าตาทองสุขเพิ่นสิมีแนวทางหรือว่าตัวเด็ดๆโป่งๆตัวใดให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮานะคะก็บ่แน่นะคะงวดนี้อาจสิโป่งเลยนะคะสามตัวแตกเลยเนาะค่ะเนาะก็รอรับชมรับติดตามนะคะ วันที่ สิบสอง นะคะ แอดจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ